And Freya goes in onto Bengade and hits two of them at the same time. A triple ultimate there. Bengade goes down. DJ double look at Pink Out. Not enough to take him down. Yes, he does go down, and Disruptor will finish this game off with a stab and an overkill there by Ember. Takes down Daniel. What a game by our champion over here. ZA Masters 2015 champion Kenneth in the house.
蠢货，
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
离我远点儿！
Dot Arena ทุกคนครับ หลังจากเมื่อสักครู่ได้ดูแชมเปี้ยนของ DA Master เมื่อปี 2015 ใช้ Rex ในการแข่งไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงคิวของวิดีโอ Review ของ Rex กันนะครับ Rex เป็นฮีโร่ทับหลังสายความฉลาดครับ ที่จะคอยทำหน้าที่ปั่นป่วนตำแหน่งของศัตรูครับให้มากองอยู่รวมกันครับ ลองไปดูรายละเอียดสกิลของ Rex กันดีกว่านะครับ สกิลแรกฐาน ultimate ฐานนี้ Rex จะทำการชาร์จสายฟ้าแล้วก็ผ่าลงไปที่กลุ่มศัตรูครับ ศัตรูที่โดนนั้นก็จะถูกลด damage การโจมตีลงครับ แล้วก็ถูกลด critical ของการโจมตีปกติและการโจมตีเวทด้วยครับ เรียกว่าทั้งทำให้ตีเบาลงแล้วก็ทำให้ติด critical น้อยลงอีกด้วยครับ สกิลที่2ฐานนี้ Rex จะทำการเสกศัตรูให้กลับไปยังจุดเริ่มต้นครับ ให้เดินเข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็ทำการมี spark ไฟฟ้าให้ช็อตตลอดเวลาเสีย damage เล่นๆอีกด้วยครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีแท้งตัวเดียวนี่เรียกว่าทะลุแน่นอนครับ แล้วมาดูสกิลที่ 3 ของ Rex ครับ สกิลนี้ก็จะออกแนวคาราบาวสักหน่อยนะครับ เป็นการสร้างขั้วบวกขั้วลบให้ศัตรู2ตัวนะครับ ศัตรู2ตัวจะถูกดูดเข้ามาหากันครับ ถ้ามาชนกันเมื่อไหร่ก็จะติด stun ครับ และยังเป็นการดึงศัตรูให้มากองรวมกันอีกด้วยนะครับ เหมาะแก่การ bomb จริงๆครับ แล้วก็มาถึงสกิลที่ 4 นะครับ สกิลนี้ Rex จะสร้างวงแหวนเวทขึ้นมาครับ ศัตรูที่อยู่ในวงเวทนี้จะทั้งถูก slow และก็ถูกลดความต้านทานเวทลงด้วยครับ เรียกได้ว่าเหมาะแก่การโดน bomb เวทเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็มาถึงสกิลจุติของ Rex นะครับ สกิลนี้จะเปลี่ยนการโจมตีธรรมดาของ Rex ให้กลายเป็นการยิงไฟฟ้าใส่กลุ่มศัตรูครับ โดยศัตรูที่โดนก็จะมีโอกาสติดเผาไหม้กลายเป็นตัวสีดำๆเนี่ยนะครับ ซึ่งศัตรูที่โดนเผานี่ก็จะลดเกราะและก็ลดความต้านทานเวทลงด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าตัว Rex เองนั้นทั้งสามารถที่จะกรุ๊ปศัตรูเป็นหมู่คณะได้ครับ แล้วก็การโจมตีธรรมดาของ Rex เองก็ยังเป็นการโจมตีแบบเป็นกลุ่มด้วยครับ และ quest 2ของการจุติ Rex นั่นก็คือลงบ่อพยากรณ์ใดก็ได้2ครั้งครับ โดยสรุป Rex ก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากครับ คือถึงแม้ว่า Rex จะไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ แต่การกรุ๊ปศัตรูเป็นกลุ่มของ Rex เนี่ยนะครับ ก็มีผลกับการเลือกทีมใน arena มากครับ โดยตัวเวทบางตัวสามารถที่จะทำ combo กับ Rex ได้เป็นอย่างดีครับ และที่สำคัญนะครับ Rex ยังสามารถสร้างลูกแก้วไฟฟ้าให้ไซมอนได้ดีอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเหมาะแก่การเอามาใช้กับทีมไซมอนครับ ซึ่งตอนนี้ Rex ก็ยังอยู่ในกล่องเบอร์เกอร์อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีนี่ขอเตือนไว้ก่อนให้รีบหาไว้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับวิดีโอ Review ของ Rex ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ